สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันอีกแล้วครับบันเทิงเริงยาครับ อี พี นี้ อี พี ที่สองนะครับแอดก็จัดไปแล้วหนึ่ง อี พี นะครับได้รับความสนใจพอสมควรนะครับ อี พี ที่หนึ่งเราคุยกันไปในเรื่องของอ่าชื่อของยาเวลาเขาตั้งเขามีเทคนิค อ่าเทคนิคในการอ่าตั้งอย่างไรนะครับบันเทิงเริงยาก็ได้ให้อ่ามุมคิดนะครับหรือมุมมองนะครับที่ เขาใช้กันนะครับจะเรียกว่าเขาใช้กันในการตั้งชื่อยานะครับวันนี้บันเทิงเริงยานะครับมีความสนุกความบันเทิงที่จะมอบให้นะครับผ่านสาระความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ท่านอาจจะมองว่าเออมันอาจจะไม่ได้สังเกตนะแต่มันเป็นเรื่องจริงนะครับก็หาความสุขหาความบันเทิงไปกับเรื่องยาได้มีสาระด้วยนะครับก็ฟังกันไปแบบนี้เลยง่ายๆแบบนี้นะครับบันเทิงเริงยาก็จะพยายามเอาสาระความรู้บันเทิงนะครับมาคลุกเคล้าให้มันกลมกล่อมนะครับฟังไปสนุกไปเฮฮาไปแบบนี้นะครับแล้วก็ให้แง่คิดด้วยนะครับก็พยายามจะนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างวันนี้ อี พี ที่สองนะครับมีเรื่องราวอะไรที่อยากจะมานำเสนอนะครับวันนี้แอด จะ ให้ท่านคิดนะครับหรือว่าท่านเคยสงสัยไหมนะครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราไปซื้อยาเนี่ยข้างขวดยาเนี่ยนะครับมันก็มีชื่อการค้าใช่ไหมมีชื่อสามัญใช่ไหมชื่อสามัญสารสำคัญของยาใช่ไหมครับแล้วมันก็จะบอกว่า เอาไปใช้ในพืชอะไรนะครับแล้วก็ฉีดฉีดแมลงอะไรหรือว่ารักษาโรคอะไรในพืชอะไรนะครับ แล้วก็บางคนนะครับก็พยายามจะหา ยาที่มันรักษาแมลงตัวนี้หรือว่าแก้ไขปัญหาแมลงตัวนี้นะครับหรือรักษาโรคนี้นะครับ ให้ตรงกับพืชที่ท่านปลูกนะครับมันก็เลยมีเรื่องราว ให้เกิดขึ้นนะครับในร้านยามากมายนะครับก็จะได้เอามานำเสนอให้ทุกท่าน เห็นนะครับยกตัวอย่างง่ายๆท่านไปซื้อ สารอิมิดาก็ได้อิมิดาโคพิดนะครับหรืออะเซทามิพิดก็ได้ปรากฏว่าท่านก็ไปเจอในร้านเดียวกันอาจจะมีวางอิมิดาโคพิดหลายๆตัวเนาะตัวที่หนึ่งนะครับ ก็อาจจะบอกว่าตัวนี้ใช้ แก้ปัญหาหรือกำจัด เพลี้ยไฟนะครับพอท่านไปดูขวดที่สองอ้าวชื่อสามัญเดียวกันเนาะกับเขียนว่าใช้ กำจัด หนอนชอนใบในมะเขือนะครับพอไปดูอีกอันหนึ่งอิมิดาเหมือนกัน ไปดูปุ๊บบอกว่ากำจัด เพลี้ยแป้งนะครับในดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอท่านปุ๊บเอ๊ะแล้วท่านปลูกข้าวล่ะคราวนี้มันไม่มีเหรอเพลี้ยไฟในในนาข้าวท่านก็เลยเออไม่แน่ใจว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับแอดเคยเกิดปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ลูกค้าเดินเข้ามานะครับ อยากจะได้ ยาเพี้ยไฟนะครับแอดก็แนะนำอิมิดาคลอพิดนี่แหละนะครับ เขาอยากจะไปฉีดในกุหลาบนะครับปรากฏว่าเขาก็เดินหาทั้งร้านเลยเขาบอกว่าไม่มีไม่มียาเพี้ยไฟที่ใช้ในกุหลาบเลยเหรอ <laughs> เราก็พยายามจะอธิบายแบบเมื่อกี้นะครับว่าทำไมเขาถึง มีการ ขึ้นทะเบียนยานะครับ จำเพาะเจาะจงแมลงหนึ่งตัวแล้วก็พืชอาศัยหรือว่าพืชที่ประทานอีกหนึ่งตัวประกบกันแบบนี้นะครับเพราะว่ากระบวนการเนี่ยที่จะได้มาซึ่งทะเบียนเนี่ยนะครับหรือว่ายกตัวอย่างง่ายๆให้ท่านเข้าใจเหมือนว่าสมมุติว่าท่านอยากจะขึ้นทะเบียนยาขายเนี่ยท่านก็ต้องไปที่กรมวิชาการใช่ไหมครับท่านก็มีเอกสารของตัวยาของท่านนะครับว่ามันเป็นสารสำคัญอะไรสมมุติว่าเป็นอิมิดาแล้วกันนะครับพอท่านเดินเข้าไปนะครับเขาก็จะถามว่าท่านจะมาขึ้นทะเบียนแมลงอะไรใช่ไหมครับแล้วก็ในพืชอะไรนะครับท่านมีเอกสารมารับรองไหมในเบื้องต้นจากที่นำเข้ามาจากแหล่งที่นำเข้ามานะครับหรือว่าอพอมีเอกสารแล้วเนี่ยเป้าหมายหรือเป้าประสงค์ของท่านเนี่ยท่านอยากจะขึ้นยาตัวเนี้ยในแมลงอะไรในพืชประธานอะไรท่านก็ต้องกรอกเข้าไปชี้แจงเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ ไปทดสอบว่าอัตราเท่าที่ท่านแจ้งนะครับหรือว่าแนะนำแล้วจะจะระบุลงไปที่ฉลากเนี่ยนะครับว่ามันได้ผลหรือเปล่าเขาก็จะได้เอาอัตราที่ท่านอ้างอิงตรงเนี้ยไปให้กับฝ่ายวิจัยหรือฝ่ายทดสอบประสิทธิภาพนะครับเพื่อที่จะทดสอบว่ามันได้จริงไหมอิมิดาท่านบอกว่าท่านบอกว่าฉีดเพี้ยไฟนะครับแล้วโอเคเพี้ยไฟในพืชอะไรล่ะสมมุติว่าเป็นนาข้าวเขาก็จะได้เอายาของท่านเนี่ย นะครับไปทดสอบกับ นาข้าวนะครับแล้วก็ลองฉีดดูนะครับอาจจะทำแปลงใหญ่แปลงเล็กอะไรเป็นพอร์ตตามอ่าเขาเรียกว่าอ่าเทคนิคหรือว่า วิธีการที่เขาจะต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันในการที่จะทดสอบประสิทธิภาพยานะครับเขาก็จะไปทำแปลงนาข้าวเล็กๆหลายๆแปลงอาจจะฉีดไปอัตราเท่านี้สรุปว่ามันตายไหมแล้วก็เอาใบมานั่งนับดูนะว่าไอ้แมลงตัวนี้ไอ้เพี้ยไฟในนาข้าวมันตายไหมถ้ามันตายเขาก็จะรับรองให้นะครับก็จะผ่านสู่เฟสต่อๆไปนะครับเพื่อที่จะทำให้ได้มาซึ่งฉลากแล้วท่านก็จะได้ขายได้นึกออกไหมพอคราวนี้ท่านไปเขียนเพี้ยไฟแล้วมันก็จะถูกจำกัดแค่นาข้าวเพี้ยไฟพอคราวนี้มีคนมาซื้อยาบอกว่าจะไปใช้ในกุหลาบเขาก็เลยไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไหมสรุปก็คือไม่ได้ขาย <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเขาต้องเลือกนะครับบางอันนะครับ บางตัวอาบาเงี้ยสมมติอาบาแมกตินเนี่ยเขาบอกว่า อันนี้นะขึ้นทะเบียนเป็นหนอนแมงวันเจาะต้นถั่วในถั่วเหลืองอย่างเงี้ยครับแล้วบางคนเนี่ยเขาเคยใช้อาบาแล้วเขาเคยเห็นว่า อาบามันเขียนว่าเพี้ยไฟในนาข้าวพอเขามาเจออาบาขวดเนี้ยเขาก็ไม่ซื้อ <laughs> นะครับเพราะว่ามันไม่ตรงไงเขาบอกเขาไม่ได้เอาไปฉีดต้นถั่ว เขาต้องการอาบาที่เอาไว้ฉีดเพี้ยไฟเราก็พยายามอธิบายมันคืออันเดียวกันครับแต่มัน เขาเลือกจดทะเบียนในตรงนี้เขาอาจจะอย่างนี้นะครับบางครั้งเนี่ย สมมติยกตัวอย่างง่ายๆเอาใจเขามาใส่ใจเราสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะขึ้นทะเบียนไอตัวอาบาเนี่ย บางทีเนาะเราก็รีบเราเข้าไปที่กรมกรม วิชาการเนี่ยเขาก็จะให้คำปรึกษาว่าเออถ้าท่านจะขึ้นทะเบียนอาบาแมกตินเนี่ยเร็วๆนะ แนะนำให้ไปขึ้นในใน หนอนแมงวันแมงวันเจาะต้นถั่วนะมันจะได้ทะเบียนออกมาเร็วสมมุติว่าเป็นท่านท่านสนใจไหมเออสนใจครับแต่ถ้าท่านขึ้นอาบาที่ไปฉีดเพี้ยไฟในนาข้าวมันจะใช้เวลานานนะเพราะว่ากว่าจะปลูกข้าวกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเออท่านก็เริ่มเอ็นเอียงละท่านบอกอ๋อไม่เป็นไรครับงั้นก็เอาทะเบียนตามนี้เลยปรากฏว่าท่านก็ทำจ่ายเงินหรืออะไรดำเนินการเรียบร้อยจนได้มาซึ่งทะเบียนท่านก็ต้องขึ้นทะเบียนและระบุตามนั้น แมลงหนึ่งชนิดแล้วก็พืชประธานหนึ่งพืชนะครับท่านก็ได้ออกมาอาบาออกมาท่านก็อาจจะไปบอกร้านไปบอกเซลล์หรือไปบอกใครก็แล้วแต่ว่าอ๋อมันก็คืออาบาตัวเดียวกันที่เกิดฉีดเพี้ยไฟมันคือสารสามัญเดียวกันนะครับแค่มันขึ้นทะเบียนคนละพืชเท่านั้นนะครับแต่อย่างที่บอกยังมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับหรือว่าเกษตรกรหรือว่าจะไม่มืออาชีพเป็นมือใหม่เป็นอะไรก็แล้วแต่บางทีเขาเข้ามาเขาก็อยากได้ยาที่มันตรงกับพืชประธานตัวนั้นนะครับเหมือนกันนะครับหรือว่า อย่างเช่น ยาเชื้อราบางตัวนะครับยายาเชื้อราบางตัวเนี่ย ไอตัวเมตาแล็กซิลนะครับเมตาแล็กซิลก็จะมีแบบผงแบบครีมแบบอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปบางตัวนะครับเขาจะขึ้นไว้เป็นสารกำจัดไฟทอปเทล่าหรือพวกรากรากเน่าโคนเน่าในทุเรียนใช่ไหมครับบางยี่ห้อนะครับสารตัวเดียวกันนะก็จะขึ้นเป็นราน้ำค้างในข้าวโพดนะครับบางยี่ห้อก็จะขึ้นเป็นโรคกุ้งแห้งในพริก บางยี่ห้อก็จะขึ้นเป็นโรคเน่าดำในกล้วยไม้บางยี่ห้อก็จะขึ้นเป็นโรคยอดเน่าสับปะรดสังเกตไหมครับ ว่า โรคก็ต่างนะครับแต่ยาตัวเดียวกันพืชก็ต่างใช่ไหมครับแต่คราวนี้บริษัทเนี่ยที่เขามีฐานลูกค้าหรือเป้าประสงค์ของเขาที่จะทำยาออกไปขายเนี่ยเขาต้องอ่านก่อนว่าเขาจะทำยาออกมาหรือทำทะเบียนยาออกมาเนี่ย ไปขายในพืชอะไรอย่างเช่นถ้าเกิดผม เป็นบริษัทที่มีฐานลูกค้าหรือมี ร้านค้าที่คอยที่จะนำสินค้าไปขายเนี่ยอยู่ในเขตกล้วยไม้ถูกไหมครับ ผมก็ต้องทำพยายามทำฉลากให้ออกมาเป็นโรค เน่าดำในกล้วยไม้เพื่อที่จะมันจะขายได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดผมไปทำโรค ยอดเน่าในสับปะรดยาตัวเดียวกันนะแต่พอผมไปทำขึ้นทะเบียนโรคยอดเน่าในสับปะรดพอจะเอามาขายในสวนกล้วยไม้พอสวนกล้วยไม้ดูเอ๊ะมันไม่ใช่นี่นาปกติ ไอเมตาแล็กซิลฉันเคยใช้ยี่ห้อเก่าอ่ะมันเขียนว่าโรค เน่าดำในกล้วยไม้ฉันไม่เอาฉันไม่ซื้อนี้จบเลยนะครับ ฉะนั้นง่ายๆนะครับหลักการของของบริษัทเนี่ยเขาก็คิดในเรื่องของว่าพืชก่อนว่าจะไปเข้าพืชอะไรตัวเองมีฐานลูกค้าไหมมีร้านค้าช่วยผลักดันไหมอันนี้ประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็ ประเด็นที่สองอาจจะทำเป็นกว้างๆทำนาข้าวมันกว้างดีขายได้หลายๆเขตขายได้หลายๆพื้นที่แต่ยิ่งกว้างเนี่ยนึกว่ามันจะง่ายนะมันไม่ง่ายนะมันขายยากนะเพราะมันกว้างไปแต่ถ้ามันเฉพาะเล็กเกินไปก็ไม่ดีมันก็แคบเกินไปแต่เมื่อกี้ที่แดดบอกว่า ถ้าไปขายในกล้วยไม้มันก็แคบมันก็ขายในพื้นที่ที่มีแค่กล้วยไม้เท่านั้นเห็นไหมครับแต่ถ้าเราจะทำทะเบียนหลายๆฉลากใส่หลายๆโรคใส่หลายๆพืชเข้าไปอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เจ้าบริษัทจะต้องจ่ายมากขึ้นเพื่อให้มันมีขอบเขตของอ่าพืชที่ใช้ได้มากขึ้นแล้วก็เรื่องของอ่าโรคได้กว้างขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเพราะว่าท่านก็ต้องไปทำแปลงหลายๆแปลงเพื่อที่จะระบุเข้าไปในฉลากแต่หลายๆบริษัทก็อาจจะใช้วิธีแก้อาจจะมาทำอ่าเป็นกล่องขึ้นมาอาจจะมาทำเป็นเรื่องของอ่าสายคล้องคอนะครับที่ทำให้ให้ได้มากขึ้นเดี๋ยวแอดยกขออนุญาต ยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าจะได้เห็นภาพเนาะอ่าอย่างเงี้ย บางบริษัทเนี่ยเขาเขาทำเป็นสายคล้องเห็นไหมครับเนี่ยเขาทำเป็นสายคล้องเพื่อที่ให้ดูว่าอ๋อเขาได้แมลงอะไรบ้างนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นสื่อโฆษณานะแต่อย่างตัวเนี้ย เบต้าไซเปอร์เมทินเนี่ยเขาจะขึ้นทะเบียนเป็นสองตัวนะครับมันฝรั่งได้หนอนกระทู้ผักกับตัวกุหลาบได้เพี้ยไฟเห็นไหมครับ ได้เพี้ยได้หนอนเลยทั้งสองอ่าได้ทั้งสองอย่างเนาะแต่เขาพยายามทำสายคล้องขวดไปได้เพี้ยแป้งได้ด้วงงวงนะครับด้วงหมัดผักนะครับหรือเพี้ยหอยเพี้ยอ่อนเนี่ยเขาพยายามทำแล้วก็เรื่องของหนอนชนิดต่างๆเขาพยายามให้ให้มันครอบคลุมเพราะว่ามันก็มีส่วนนะครับเมื่อมีรูปเกษตรกรก็ดูง่ายนะครับแต่พอมันไม่มีรูปปุ๊บเราก็ไม่ค่อยรู้จักยาความรู้ก็ไม่มีร้านค้าก็ไม่แนะนำนะครับมันก็อาจจะซื้อยาผิดพลาดได้ไม่ตรงโรคไม่ตรงแมลงได้นะครับประมาณนี้นะครับเนี่ยในเรื่องของกล่องพวกนี้นะครับมันจะเป็นในส่วนของ ส่วนของการโฆษณาอาจจะไม่ได้รวมเรื่องของฉลากเข้าไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านระบุฉลากอย่างตัวเนี้ย เชื่อไหมครับ ตัวนี้นะเป็น สารพิโพนิลนะครับเขามีรูปนะครับ ปวก หนอนเจาะสมอฝ้ายและหนอนกระทู้นะครับเนี่ยมีรูปแบบนี้นะ แต่ทะเบียนของเขาเนี่ยพอมาดูอ่านตรงทะเบียนเนี่ยเขาบอกว่า ใช้ป้องกันและกำจัดเพี้ยไฟในข้าวโพดหวานเห็นไหมครับสังเกตไหม รูปเนี่ยแทบจะไม่มีเพี้ยไฟเลยมีเพี้ยไฟอยู่ตัวหนึ่งแค่นี้นะครับแต่เขาพยายามจะใส่รูปของแมลงให้หลากหลายมากขึ้นเนี่ยได้บัวได้มดได้ด้วงนะครับเพื่อที่เขาจะขายได้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็วางได้หลายๆพืชมากขึ้นประมาณนี้เนาะโอเคนะครับอย่าง ท่านเคยเห็นเนาะอย่างเช่นพวกอะเซทามิพิดแบบเนี้ย ถ้าท่านไปดูยี่ห้ออื่นนะครับบางยี่ห้อก็จะขึ้นเป็นแมลงหวี่ขาวนะครับใน พริกอะไรเงี้ยหรือเนี่ยยี่ห้อเนี้ยนะครับขึ้นทะเบียนเป็นเพี้ยจักจั่นในฝ้ายบางคนก็ยังงงพอมาซื้อสารอะเซทามิพิดบอกจะเอาไปฉีด แมลงหวี่ขาวพอมาเจออ้าวฉลากเขียนว่าเพี้ยจักจั่นในฝ้ายในฝ้ายอีกบางคนบอกฝ้ายฉันก็ไม่ได้ปลูกแล้วมันจะใช้ได้ไหมนะครับอันนี้คือประเด็นอ่าฉะนั้นเองนะครับแล้วเราจะต้องรู้ได้ยังไงเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้ไม่ได้อันนี้ท่านต้องศึกษาก่อนเอาเรื่องของชื่อตัวยาสารสามัญเป็นตัวตั้งเนาะชื่อการค้าอะไรพวกนี้ไม่เกี่ยวแต่เดี๋ยวปัจจุบันเนี่ยมันจะมีทะเบียนอีกแบบหนึ่งก็คือชื่อสามัญกับชื่อการค้าเนี่ยเป็นอันเดียวกันเลยนะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเขาเรียกทะเบียนกลางอะไรเนี้ยเป็นเป็นภาษาเทคนิคง่ายๆนะครับอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการ ทำ ชื่อการค้าใหม่นะครับก็ใช้สัญลักษณ์ของโลโก้บริษัทนะครับอย่างเงี้ยเป็นตัวกำหนดเลยว่าอ๋อเป็นสารอะบาเมกตินนะของบริษัทนี้ก็จบง่ายๆเขาก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องขึ้น เขาเรียกว่าเป็นขอชื่อทางการค้าเพิ่มเติมเนาะโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้บันเทิงเริงยานะครับไม่รู้ว่าบันเทิงจริงหรือเปล่าหรือฟังแล้วปวดหัวมากขึ้นยังไงคอมเมนต์เข้ามาบอกกันสักนิดนึงนะครับแต่แบบนี้มันเป็นความบันเทิงจริงๆเพราะว่าไอ้บันเทิงเนี่ยบันเทิงของแอดนี่แหละเพราะเจอลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบันเทิงทั้งนั้นเลยนะครับต่างคนเดินเข้ามา บอกว่าซื้อยาหนอนกอหน่อยแอดหยิบไอตัว คาแท็บให้ปั๊บนะครับลูกค้าดูอ้าว ทำไมอันนี้มันคาแท็บเนี่ยจำได้มันเป็นหนอนกอนะแต่ปรากฏว่าฉลากตัวที่แอดขายเนี่ยมันเป็นหนอนชอนใบสรุปกูไม่ได้ขาย <laughs> ก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคฝากไว้ด้วยนะครับบันเทิงเริงยา อี พี ที่สองนะครับสนุกมันๆบันเทิงแบบนี้สาระความรู้นะครับมีได้นะครับควบคู่ไปกับความบันเทิงนะครับจะได้สนุกสนุกกันไปนะครับไม่เบื่อด้วยเลยครับแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับหรือไม่เข้าใจอย่างไรก็สามารถทักแชทเข้ามาถามได้จะซื้อยานะครับก็สามารถทักแชทได้หรือโทรเข้ามาที่โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก นะครับแล้วมาพบกันใหม่ครับบันเทิงเริงยานะครับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรรอติดตามชมด้วยนะครับวันนี้แอดไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ